สวีดัส สวัสดีครับพี่น้อง รอบบ่ายๆนะครับ เรากำลังเตรียมการจะออกรถแห่ พอดีมาพ้อ อาจารย์สองอาจารย์ใหญ่ครับพี่น้อง มีแต่ผู้ใหญ่ๆ บ่ได้พ้อกันโดนครับ กับคนเลี้ยงช้างสวัสดีคร
เอา สวัสดีครับจุงกระแมวบองประอูนนะครับ
ับ เอออาจุงพระจุงพระ
สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมผมบริแนมกล้องผมแนมหลังโทรศัพท์นี่ไหม
แน่ เนี่ย เอาว่า
เอา
บ่ได้พ้อกันโดนกันฮอด
เอาบอกคิดฮอดคิดฮอดครับผม
เออขึ้นฮอดกัน
คิดถึงนะครับผมมีคนคิดถึงมากกว่าผมอีกครับ
คิดถึงอืม ครับ
นะครับอ่าอาจารย์มูกุก
อืม
ข้อยบ่เชื่อดอกว่าคิดฮอดหมู่เรา
เมื่อแมนวะ
แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหาอาจารย์อันแม็กกี้กันเจ้า
คิดฮอดยังล่ะ
เจ้าขึ้นฮอดข่อยบ่
ข้อยบ่เชื่อดอกว่าเจ้าคิดฮอดข้อย
เจ้าจะมาว่า
ข้อยบ่เชื่อ
เอาขันพอเสือว่าคิดฮอดฮัแท้เฮาคิดฮอดยังล่ะ
จะ
มาหาเงิน
ขึ้นฮอดหยังนั่น
บ่คิดฮอดหมู่เราดอก
แม็กกี้คือโอ้ยซั่นเจ้าคือสิรู้ใจข่อยไปหมดซุแนวซุอย่างแต่แม็กกี้
ทำเป็นว่าข้อยคิดฮอดเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้
เออ
มาถ่ายคลิปบ่แม่นมาหยังเดะหาเงิน
เอา หาเงินตินี่
เอ้า
บ่ได้หาเงินเด้อ
คันบ่ได้หาเงินสิถ่ายเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
เอาบ่ได้หาเงินเด้อ
ถ่ายเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
จังได๋วะ
เอา YouTube ได้เงินเดะ
แม่นได้อยู่ติ
เอ้าก็ได้ตั่ว
ข้อยบ่ทันได้แหม
เออเดี๋ยวก็ได้
บ่เขาบ่รู้จักฮอดว่าแล้วมันสร้างรายได้แบบใด
สาธุเป็นอีหลีนะแม่
ปากนี่ ปากนี่เอาแนวอัดไว้ก็ยังบ่อยู่อยู่ เอาสิไปไสบ่นี่สิไปจั่งใดมาหยัง
รถแห่ครับ ไปรถแห่ครับผม
ฮะ
รถแห่
นอนแห่
ครับ
ไปแห่อยู่ไส
แห่อยู่อั่นโกสุมพะใกล้ๆว่าซั่น
แห่โกสมพะนะอ๋อ
ได้ยินเพิ่นว่าเดะ
บัดนี้ก็พอดีข้อยว่าข้อยสิไปร้องเพลงกันติมื้อนี้
โอ้จะร้องเถาะอีหลี
ไปร้องเพลงรถแห่มื้อนี้
เซาๆๆๆจะร้องเถาะว่า
เป็นยังไง
เป็นหยัง
คันคนจั่งซี้นี่มักสิเสียงดีเดะ
ฮะ
คนจั่งพ่อลีนี่สิเสียงดี
ติ
โอ้
แม่นครับ
ว่าแต่เสียงดี
เป็นยังไงคือจังบ่อยากให้ลอง
เป็นคือบ่อยาก
ผู้พระเอกสิบ่ได้เกิด
โอ้โห
โอ้อีหลีติเด้อนี่
ย
โอ้ย เข็มกมลชัยพระเอกละน้อย
ว่า
พระเอกต้นวิมลชัยตายเบิดคันพ่อลีร้อง
เอา ไป
อีหลี
ครับนี่พี่น้องคนแรกของโลก ที่ย่องว่าข่อยเสียงดีแต่คนจังซี่ร้องสิเสียงดีพะนะ
คันคนเป็นจั่งซี้นี่เสียงดีอีหลีเสียงดี
อื
ส่วนหลายนี่คนเสียงดีนี่มักสิเป็นแบบนี้คล้ายๆไอ้โทนคนเลี้ยงช้างนี่ล่ะเอ้าเสียงดี
ม เป็นแบบใด เตี้ยเอาเบ้
อืม
ย
เออคนเสียงดี
เออ
คือว่าซั่น
จั่งพ่อลีนี่ก็เสียงดี
เตี้ย
แม่นครับ
ป๊าดพี่น้องแม่นย่องให้มันเว้าใส่หน้ากันซื่อๆนี่
เอาเว้าอีหลีเว้าอีหลีบ่ได้ญ้องบ่ได้หยังเว้าอีหลี
เตี้ยเจ้ากินข้าวไปเจ้าย่องข่อยนี่
บ่
สิมา
เพราะว่าสิมากินอั่นนี่ให้เพิ่นต้มมาม่าให้นี่ล่ะ
อืม โอ้สิมากินอาหารเกาหลีเกาญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
เออ
ครับ
โอ้
สิมาซดร้อนร้อนจั่งซี้
มา อืมมาสดร้อนๆว่าอาจารย์แม็กกี้
ซดอุ่นอุ่นจักหน่อย
บ่แม่นความความจริงแล้วคิดฮอดอีหลีเดะ
ซดร้อนร้อนเขาเจ้าสิเป่า ครับ
ข้อยเห็นแต่เจ้าโพสต์ผ่านลางมื้อก็โพสต์เรื่องผู้แสบผู้สาวข้อยก็ไปเม้นอยู่เดะ
โอ้ยข้อยข้อยกดไลก์เรื่อยอยู่
เตี้ย
กดไลก์เรื่อยอยู่แต่ว่าบ่อยากตอบกลับคันตอบกลับมันสิยาว
นางเตี้ย ก็บ่ให้ตอบ
โทรหากันดีกว่าคันสิตอบกลับนั่น
เว้
นี
ย
เรา
่
สุดยอดเลย
บ่ต้องให้สาธารณชนเขาเจ้ารู้จักนำหรอก
ก็เจ้าคือฉลาด
เอ้าจั่งว่าฉลาดเกินผมนี่หายากจั่งวะ
แม่นอีหลีอย่าตอบเด้อ
<laughs> สิบ่ตอบเลย
ปฏิว่าอยู่ห้อง
กดไลก์ซื่อซื่อ
ปฏิว่าอยู่ห้องเบอร์ใดปฏิว่าโอ้ย
เฮ้ยธรรมดาล่ะเนาะ ก็อยู่โอ้ยบ่มีเบอร์ดอกของผมนะ
เตี้ย
ของผมเบอร์ว่ารักแถบอย่างเดียว
เบอร์ไม่รับแขกสุดยอดอาจารย์
บู
เบอร์ว่ารักแถบอย่างเดียวห้องผมแหละไม่มีอะไร
แม็กกี้ ปีนี้ได้รถจะขั้นไปซื้อรถไป
บ่ครับ กะว่าสิซื้ออยู่แต่ว่ามันจะหาคนค้ำยาก
เตี้ย เอาเอา
ย้านมันล่มอะนะก็เลยหาคนค้ำยาก
อ้าวเว้าไปที่วันนี้มันใส่ใส่ไม่คำบ้านนั่นติ
ว่าก็จังซั่นแหล้วมันต้องใส่ลายไม้ค้ำใส่ลายศอกลายเส้นไปซะเดะ
โอ้สุดยอดอาจารย์แม็กกี้ครับ
ซื้อรถซื้อหยังก็ยากนี่วะ
ข้าล่มค่อมไข่ก่อยขักเห็นหน้าผู้สาวเจ้าเด้
บ่มีครับบ่มีบ่
เอาเขากระทือตอบมาในเม่นอยู่
ผู้ใด
อยู่ในเม่นแล้ว
โอ้ยผู้สาวเขาดอก
ฮะ
ผู้สาวเขา
เนี่ยบ่ผู้สาวคือสิเว้าส่งจีบกันเนาะ
ผู้สาวผู้อื่นพุ่นดอกว่าของข่อยดอก
เนี่ย
บู
ของผมนี่สมาสิมี
อยากเว้าก็เว้าเด้อครับพี่น้องขันสองคนนี่แต่งงานนี่ จำไว้ได้ในคลิปนี่
อ่า
ผมสิผูกคนละ สองพัน สร้างนี่ก็สิผูกแขน สองพัน นี่
ครับ
ป๊า
บ่ผูกหลายแต่ผูกตามแห้ง
ด
เอาคันช่างเอาเมียนี่บอกผมเลยนี่
โอ้ไผก็ได้มาเป็นเมียข่อยนะวะ
สองพัน
ตอนนี้ไผก็ได้มาเด้อ มาเด้อข้อยสิเอาเงินพ่อใหญ่ลี่สองพันนี่แหม
บ้าน เอาอีหลีให้อีหลีใจอีหลีนี่จำไว้เลยนี่บ่มีข่อยก็สิยืมบอด
โอ้โห
แม่
เดี๋ยวเอาเงินพอลี่บ่เอาเงินยืม
บ่
เออ
เอาเอาข่อยก็ยืมเป็นเงินข่อยก็เป็นหนี้ดอกก็บ่ให้
เออ
โอ้อ่าอ่าอ่าสนะ
ยากนำ จังแม่กี้คือกันแม่กี้แต่งงานปึ๊บ
อ่า
จำไว้ได้ครับพอลี่ผูกแขน สองพัน
เออ
เอาอีหลีสองคนนี่ครับ
เอาไผก็ได้มาเป็นเมียผมได้ไป้
โอ
เอาเอาแม่
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้มาเป็นเมีย
เอา
ก็อยากได้เงินพอลี่เดียว
สองคนนี่อีหลี เอาอีหลี
ช่วงนี้มันหายาก
บ่ได้เงินนำข่อยง่ายเด้อคนเด้อ
ช่วงนี้มันหายากด้วยกัน
เออ
เอาอีหลีแต่ละก็บ่ได้นำข่อยง่ายๆบรรดาเงินคนเงิน
มาบ่ได้นำง่าย
นั่นแหล้ว ยากดิว่าสิได้น้ำพอ
บ่ได้ง่ายๆดิ
ๆนั่นบ่
ลี่นี่ยาก
ยากอีหลี
บ่ยากบ่ยาก
เฮ็ดจังได
คันมีผู้สาวผู้สาวมาอ้อยนี่ได้แล้ว
โอ้ แม่นบ่
เฮ้ยมันได้ความ
มาอ้อยมาอ้อยคอยนี่ไหม
เว้าหยังวะ ฮะมันก็บอกความจริงว่ะ
บ่ยากบ่ยากครับผมพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากเห็นผู้ใดอยากเห็นพ่อใหญ่ลี่ให้เงินผมกับแม็กกี้
ถ้าลางเทื่อข้อยก็อยากแปลงร่างเป็นผู้หญิง มาเป็นเมียครับ
มาเป็นผู้สาวผมเด้อ
มาเป็นผู้สาวช้างเอา
เออมาเป็นผู้สาวซะ
มาเป็นจริงๆแล้วก็ได้ยินข่าวว่าช้างจะมั่นจะแต่งแล้วนั่นแหละมาเอาเลยสองพัน
บู๊
โอ้
ย
เอาเลยครับแม็กกี้คือกัน
คักโคตรเด้อ
จังไอ้โทนนี่ง่ายอยู่ดอก
โอ้ยอย่าว่า
เดี๋ยวก็ได้เพราะว่าได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์
นาน
เน
เดี๋ยว
นี่เอา
ี่
ก็ได้
แม็กกี้แม็กกี้บอกกันด้วยวางไหนวางไหน
ย
ฮัลโหล
นะฟัง
เออเดี๋ยวหลังโควิดแล้วเด้อหาเงินได้หลายๆก่อนช่วงนี้
อ่า
เฮ็ดงานอยู่สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เพิ่นว่า
อันนี้บ่แม่นบ่ไม่เกี่ยว อันนี้บ่มี
ฮะ
บ่มี
นี่
กำลังหาเนี่ยเงินสั่งเนี่ยสั่งตัวอยู่
หาเงินใส่ได้สร้างตัวอยู่ช่วงนี้
อืมก็ มันก็ถูกต้องกันละ
นั่นล่ะเพราะว่า
คนเรา
กว่าเราสิเฮ็ดหยังได้นี่เราต้องมีเงินซะก่อนเด้มีเงินจักก้อน
อืม
แม่นแต่แต่
หนึ่งพอได้ตั้งเนื้อตั้งตัว
แม่
แต่อ้ายอยากรู้ว่าอ้ายเว้าแบบนี้ตอนใดวะ
เออ
โอ้ยเมื่อคืนนี่
นั่นโอ้เมื่อคืนดิปะนะสดสดไม่ไม่ร้อนร้อนพี่น้อง
โอ้ สดสดไหมไหมโอ้
หกทุ่มสามสิบหกนาที
ปลา
หกทุ่มสามสิบหกนาที
อืมปลาบันทึกหอดเวลาครับพี่น้อง
เออ
โอ้
มันธรรมดาเด้พี่น้องคำว่าแม็กกี้เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาขนาดผมนี่อยู่ต้นโดนบ่เห็นกันยักเทียนผมจะเดินมาแค่เอานิ้วสัมผัส
อ่ะ อ่ะ
เอาจริงๆแม็กกี้จะรู้ว่าอย่ามากวนพญาลี่เหียว่า
เออ
เว้ยคนเดียวเก่งกันเลยขนาดเขาบ่ปากเนี่ยพยายามบอกคนรอบข้างว่าอย่าบอกว่าข่อยมา
เออ
ว่าครับก็คือกินมันออกไง
มันเป็นยังไง
กินมันออกเลย
กินหยังเดี๋ยวนี้
อืม
เอาข่อยอาบน้ำอยู่ไหม
บ่นั่นล่ะอาบน้ำมันก็ไม่กินคือเก่า
โอ้
นั่นละกินนั่นละนั่นละ
มันมันสิเป็นลักษณะนี้
เออ
ยัง พอลี่บ่ได้เห็นหน้าโดนนี่บ่ปานใดเด้ แต่ว่าอ้ายอยากฮู้โตไปฟังอ้ายเว้ายามใดอ้ายบ่ได้เว้านี่ล่ะ
เออ นี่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 สร้างยังของใจอยู่นี่
ว้าว
อืมเมื่อคืนนี่แค่เว้า
อ๋อ
แค่เว้าว่าเอ่ออิหยังล่ะ
นั่น อืม อืม
นั่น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 
หาเงินสร้างเนี่ยสร้างตัวกันดีดิ
บ่แม่นบ่
เออ
ไม่ว่าได้ก่อน
ได้เว้าครับพี่
เออบอกไหนว่า
เว้าอยู่
บ่ได้เว้า มีแต่ว่าเอ่อฮัลโหลสวัสดีครับผู้ใดครับนี่
อืม
เฮ้ยบ่แม่นดอก
อืม ป้วน
อย่ามาหาปิดบังเพิ่น
อืมเถียงกันละครับพี่น้องเอาเอาพี่มัดเราได้หยังมาให้กินบ่นี่
นี่จังผมนี่ยังบ่มีของแท้
อันนี้พิเศษป่ะนี่
พิเศษครับพิเศษ
อ๋อลืมลืมพิเศษ
โอ
อ๋อเรื่องพิเศษแม่มานี่
้ ของของแม็กกี้กี่ห่อ
สองครับ เดี๋ยวนะต่อต่อใส่ให้แล้วเนี่ยใส่แล้วมันบ่นี่ ใส่แล้วใส่แล้วเนี่ยเราอยากบำรุง
โอ้จากบำรุงไข่
อืม
ครับเพราะว่าผมคนที่ใครใคร
อันนี้ อันนี้กินนอกสถานที่ด้วยครับ
อืมนอกสถานที่บ่ไปยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามสบายนะครับพี่น้องนี่เอาสร้างครับแม็กกี้กำลังสิบอกเรื่องมื้อคืนนี่มันเป็นอะไรเอาบ่ท่านได้จบอยู่สร้าง
เอ้ากับเมื่อคืนผมบ่ได้วางซันเมื่อคืนผมบอกว่า
วางไหน
เว้าอยู่เอา
อัน เนี่ย
งาน วางไหนวางไหนแม็กกี้
อย่าว่าข่อยเป็นคนนอนฟังแต่เห็นนี่
โอ
โอ้ได้ยินกั้บหู
ย
ได้ยินกับหูแต่ว่าบ่ได้ดูกับตาซื่อๆตัว
เออเอาโอเคสุดยอดเอาได้ยินว่าจังไดมาไว้เด้อ
นี่เอาสิ อ้าวว่าอย่างไรเนี่ย
สวัสดีครับ เออกำลังนอนอยู่ตอนนี้
อ่า
อ๋อข่อยคุยเรื่องสิแต่งบ่โอ้ยอย่าฟ้าวเอาท้อยามนี่หาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวซะก่อน
นี
ให้มีเงินก่อ่น เออหลังโควิดพุ่นล่ะจั่งว่ากันจั่งซี้นะ
โอ้ อ๋อคำนี้คำนี้สร้างสร้างเป็นผู้เว้าแม่นบ่
นั่นแหละ
ป้าดเธอ
คนผู้สาวหลายเราจำบ่ได้
โอ
เพราะว่า
้
เราเป็นคนเราเป็นคนเว้าอีกคนหนึ่งก็สิเว้าแบบแบบหนึ่ง
ผู้ใดเบิ่งคลิปพ่อใหญ่ลี่ก็อย่าเชื่อเด้ออย่า อย่าฝ้าวบ่กล้าทักผมเด้อผม
เอาเชื่อบ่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 ว่าครับพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆเบิ่งคลิปจำไว้ถ้าสร้างแต่งงานหรือแม็กกี้แต่งงาน
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ผมผูกแขนคนละ สองพัน บาท
เนี่ย
นี่
นี่นี่
ผู้ใดจะเป็นเจ้าสาวฟ้ามากกันอยากให้สร้างกับแม็กกี้ได้เงิน สองพัน ผม
เออ
แต่ว่าขออย่างเดียวเถอะ
ว่า
เอายัง
อย่าเป็นเจ้าสาวครึ่งวัน
อีหลีอย่าเป็นเจ้าสาวครึ่งวันแต่เป็นก็คือเป็นตลอดกาล
<laughs>
นั่นแหละ
เป็นผู้ดูแลกัน
แม่นครับ
ดูแลหัวใจดูแลร่างกาย
แม่นครับคนเฮานี่คันขาดกำลังใจนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เดะ
แมน แมนขาดกำลังใจให้หยังบ่ได้ เอาอันนี้อีหลีพี่น้องคนเฮานี่ถ้ารักกัน
ส่วนสำคัญที่สุดคือกำลังใจ
กำลังใจ
ครับ
ต้องดูแลกันแต่ว่าขณะนี้ดูแลกันอยู่สองคนนี่แหละสร้างกับแม่กี้ครับพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าขันสองคนดูแลกันผมบ่ให้ได้ สองพัน ต้องให้มี
เอา
ต้องให้มีต้องให้มีแฟน
<laughs>
ให้มีภรรยา
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆ เออจริงๆแบบที่ว่าคือนึงอยากเห็นลูกเห็นหลานนี่เท่าเรานี่พ่อใหญ่ลี่นี่
อาๆๆ
อืม
อยากเห็นลูกเห็นหลาน เพราะว่าอยากคือคนเลยคนว่าง่ายได้อยู่นี่บ่มันฮักอีหลีฮักอีหลีฮัก
ครับ
ฮักอีหลีแต่ขนาด
บ่ยากเด้
อืม
คันอยากให้มีก็อยากเห็นหลานไวๆก็ไปมีผู้เขามีอ่าโสดลูกติด
อืม
อ๋อโอ้
อันนั้นบ่เอา
อ๋อมันมันต้องเป็นเสื้อของเจ้าของไหม
อยากได้ เนี่ยอยากได้อยากได้จากไอ้แรงงานเจ้าของใส่แรงงานเจ้าของ
เอามันบ่ อ๋อแรงงานเจ้าของคือผลิตภัณฑ์เจ้าของ
ผลิตภัณฑ์เจ้าของ
ผลิตผลจากตัวเองจังซี้นะ
นี่เอา
อ๋อ
เอาสินค้า โอท็อป หรือขายสินค้า โอท็อป <laughs>
ที่ เออเออสุดยอดครับอันนี้มันสร้างกินให้แม็กกี้กินนี่
แม็กกี้ครับให้แม็กกี้ครับครับพี่มัดเฮ็ดไห้ว่าหั่นนี่แม่บ้านเฮ็ดไห้นะครับ
แม็กกี้ตัวนี่ เอา เอาเอาเอากินซะอาจารย์แม็กกี้บ่รบกวนดอกจักหน่อยขอกะสิปิดคลิปแล้วล่ะ
ครับ
ก็สัมภาษณ์กันนี่เว้ากันเว้าโน้หัวมวน
ครับ
ก็คือแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าสร้างแต่งงาน
เออ
หรือแม็กกี้แต่งงานที่เนี้ยก็คือฝ่ายเจ้าบ่าวนี่แขกผู้ใหญ่ก็คือบอสอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าข่อยก็สิค่อยๆไปผูกแขนสองพันผูกอีหลี
เออ
แม้ไม่มีนะชั่วโมงนั้นก็จะยืม
โอ้
กู้ธนาคารก็จะกู้
ว้าดตัว
แม่นครับพี่น้อง
ครับครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับโอ้ยขอบคุณครับ
อีหลี เพิ่นด้วยความรักเด้ฮักกันอีหลีเด้แต่ว่าบ่ฮักอยู่บ่งเดียว
ครับ ครับ ครับ
มาทางไหน
บ่งมันรู้ทันว่ะรู้ห่างเที่ยจนเฮาว่าเอามันคือรู้ว่ะอืม
เอามันช่างสังเกตเด้
เต้สังเกตอยู่เต้
คนเฮามันต้องเป็นคนช่างสังเกต
เต้
คือหยังจังสิคนขนาดคนแนมเห็นยังฉลาดใจเลยว่าเออกูต้องเฮ็ดหยังแน่วะกูต้องเฮ็ดหยังแบบใดแน่
อ๋อนี่นี่แม่นแม่นแม่น
ถ้าลางเทื่อนี่เฮาเฮาแนมบ่เห็นเด้แต่ว่าเฮานั่งหูเฮาต้องต้องฟังจมูก
อืม อืม แม่นอีหลีอันนี้ยอมรับครับพี่น้อง
จมูกเฮาดมกลิ่นแล้วมือเฮาสัมผัส
อันนี้อันนี้อีหลียอมรับเลยว่าบางครั้งบางเที่ยงบางเรื่องเฮานี่เฮามองข้ามให้ได้บุก็บ่ฮู้แต่ว่าแม่กี้รู้
ครับ ครับ
นี่นี่บางนี่แม่นสร้างอีหลีเด้เฮาหลายเที่ยแล้วดิ
แม่นครับแม่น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 
อีหลีหลายหลายครั้งแล้วขนาดเราเนี่ย สายตาดีนะเรายังว่าเอ้าอีหยังวะแม่กี้คือรู้ว่ะบาดแท้ๆคนเรามันมันลืมตัวไปลืมสังเกตเจ้าของ
ครับ
แม่นครับพี่น้องนี่เราต้องเออนี่ศิลปินที่ฉลาด
วันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ณปัจจุบันนี้เองสินะเราบ่ต้องไปคิดเรื่องอื่น
อืมแม่น ครับ
คือตอนนี้นี่คืออย่างสมมติตอนนี้ผมกำลังนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
อืม อืม
นี่หูต้องฟังแล้วเออ
อืม
เราต้องคิดไปตั้งตั้งไว้ว่าเออตอนนี้นั่งอยู่กับพอลลี่
อืม เออ
เราต้องเว้าแบบใดแน่ไปแบบใดแน่ต้องสังเกตเพิ่นแบบใดแน่จังซี่นะ
อืมขอว่าเออ เออเดี๋ยวกินมาม่าไปแม่กี้เอาเดี๋ยวกินเอากินซะ
ถูกแล้วครับ หิวแล้วบัด
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน OFFiCIAL ขอบคุณอาจารย์เมกี้ขอบคุณสร้างเด้อ
เอา
ครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ช่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมสวีดัสสวัสดีครับ
สีฟอนเด้ ฟอนบ่ ถือได้บ่